สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ ช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาหรือว่า ช่วงที่ลูกๆนะครับเรียนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยผมก็ไปเห็นข่าวมาอยู่ 2-3 ครั้ง เรื่องของการพาเด็กไปเที่ยวโรงแรมอะไรต่างๆเงี้ยแล้วก็คุณแม่อาจจะไม่ทันระวังน้องเอาสีเมจิกนะครับไปเขียนกำแพงรีสอร์ทไปเขียนกำแพงโรงแรมอะไรเงี้ยก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายเข้าไปค่าที่เขาจะไปทาสีใหม่หรือค่าดำเนินการอะไรของเขาอ่ะก็ประมาณหลักพันขึ้นอ่ะ 2-3 พันหรือบางทีถ้าทาสีใหม่หมดก็เยอะอยู่นะผมไปเห็นแล้ว บางทีไม่สบายใจเนาะวันนี้คือตั้งใจจะมารีวิวไอ้เจ้านี่นะครับที่เห็นอยู่เนี้ยที่เอามากองเนี่ยที่เห็นเนี่ยมันคือฟองน้ำนะฟองน้ำชื่อมันแรกๆชื่อเท่มากเลยฟองน้ำมหัศจรรย์หรือว่าหลายๆคนก็เรียกว่าฟองน้ำนาโนนะครับฟองน้ำมหัศจรรย์หรือฟองน้ำนาโนเนี่ยมันก็มีมานานแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะขายที่ร้าน Mr. DIY LAZADA Shopee มันก็มีแล้วเดี๋ยวนี้คือจะบอกว่ามันเป็นตัวช่วยสำหรับงานบ้านหลายๆเรื่องเลยนะฮะหลักๆมันเขาจะเอาไปทำความสะอาดซิงค์ล้างจานซิงค์ล้างหน้าพวกก๊อกน้ำสแตนเลสอะไรพวกนี้ครับมันขัดคราบน้ำได้โอเคอยู่นะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับเนี่ยนะครับอันนี้เป็นยี่ห้อที่ผมซื้อมานะผมซื้อมานานแล้วซื้อมาเป็นโอ้โห 20-30 อันเลยลักษณะของมันก็คล้ายฟองน้ำทั่วไปแหละแต่มันเบาๆนะเบามากเลยมันเปื่อยยุ่ยได้นะเนี่ยดึงออกมามันคล้ายๆโฟมอ่ะแล้วก็สามารถ ตัดแบ่งไปใช้งานได้นะครับ เนี่ยมันเป็นของใช้แล้วทิ้งไปเนาะมันไม่ได้คงทนถาวรที่จะโอ้โห เหนียวใช้ได้ตลอดเวลาแล้วเวลาใช้อ่ะมันจะต้องชุบน้ำอย่างนี้ เนี่ย นะครับชุบน้ำแล้วก็บิด บิดให้มันหมาดๆหน่อยนะ แล้วก็เอาไปเช็ดเอาไปถูเอาไปขัดนะฮะใช้ได้โอเคเลยเนาะที่มารีวิวเพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็มีลูกอยู่2คนวัยกำลังซนเลยวัยกำลังชอบขีดเขียนกำแพงเขียนทุกอย่าง <laughs> ตู้หนังสือตู้ทีวีนะครับกำแพงโอ้โหเขียนหมดอะไรที่มันเป็นสีไม้มีเมจิกก็มีนะครับบางทีเอาปากกาเขียนซีดีไปเขียนโอ้โห ผมเห็นแล้วนึกถึงใจผมอะเวลาคุณแม่ที่คุณแม่ท่านอื่นเจอนะปัญหาอย่างเงี้ยก็เลยเอามาบอกว่า ตัวนี้มันอาจจะช่วยได้นะครับ มันอาจจะไม่ได้มหัศจรรย์ขนาดที่ว่าลบทุกอย่างได้หมดนะอันนี้อย่าไปถึงขนาดนั้นนะครับบางอย่างมันลบได้อย่างเช่นวัสดุผิวเรียบนะครับเป็นพวกไวท์บอร์ดเนี่ยไม่ต้องไวท์บอร์ดนี่มันง่ายมากอันนั้นอ่ะใช้ สเปรย์แอลกอฮอล์ที่เราเอาฉีดฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับฉีดแล้วก็เอาชุบน้ำเช็ดก็ได้ถ้าเป็นเมจิกนะเป็นไวท์บอร์ดเป็นกระจกอะไรเงี้ยอันนั้นสบายนะครับแต่ถ้าเป็นปากกาแบบนี้ นี่ ปากกาตาม้าหรือว่าอันนี้คือหนักสุดเลยปากกาเขียนซีดีขนาดซีดีมันยังไม่ออกเลยนะครับตัวนี้อาจจะช่วยได้อยู่เดี๋ยวเราจะมาลองกันโต๊ะนี้คล้ายๆกับไวท์บอร์ดเนาะนะครับคล้ายๆกับเราวัสดุมันคล้ายๆไวท์บอร์ดเลยนะครับเดี๋ยวเลยลองมาเขียนให้ดูว่ามันโอเคไหมนะ สมมติตรงนี้เป็นไวท์บอร์ดนะครับผมเขียนหมายเลขไว้แล้วกัน1 2 3นะครับ ตอนแรกเลขหนึ่งนี่ผมจะเอาผ้าชุบน้ำธรรมดาเช็ดก่อนแล้วกันเนาะ ไวท์บอร์ดบางทีมันก็ไม่ใช่ปัญหาเนาะมันเป็นแบบ อันนี้คือผ้าชุบน้ำธรรมดาเช็ดนะนี่นะครับก็จะออกอยู่บ้าง แต่ก็ทิ้งคราบไว้ นะครับ นี่อันนี้คือผ้าชุบน้ำธรรมดานะก็ต้องใช้แรงเยอะๆก็มี แต่ถ้าทิ้งไว้นานๆไม่รู้นะไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะครับอันนี้คือเขียนได้ประมาณ 2-3 วิ ก็เช็ดเลยแต่ถ้านานๆไปกว่านี้แบบไม่ทันได้สังเกตอะวัน2วันอะไรเงี้ยอาจจะไม่ลบออกอย่างนี้ก็ได้นะครับ ต่อไป สมมุติว่าผมมีแอลกอฮอล์นะครับผมมีแอลกอฮอล์อยู่ผมก็ เดี๋ยวขอฉีดแป๊บนึงนะ อันนี้คือแอลกอฮอล์เห็นปะ มันจะ ละลายเลยอะ ครับปากกาถ้า ปากกาเคมีถ้ามันเจอแอลกอฮอล์นะ อันนี้ก็ออก นะครับ ส่วนอันนี้ผมจะใช้นี่ ฟองน้ำนี่นะฟองน้ำมหัศจรรย์เนี่ยเราก็ จุ่มน้ำนิดนึงแล้วก็บิดหมาดๆนะครับแล้วลองเช็ดดู มันก็จะติดอยู่บ้างนะครับ อันนี้ก็คือให้ค่อยๆลบนะครับ มันก็ไม่ได้ลบง่ายนะบางอย่างนะครับ ต้องใช้แบบ เผลอๆลบยากกว่าแอลกอฮอล์นะ ผมว่าแต่ก็หมด นะครับหมด ทีนี้เราจะไปดูว่าอะไรที่มันทำได้บ้างนะครับ นะครับก็หมดอยู่นะหมดอยู่อันนี้เห็นไปคร่าวๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาฟองน้ำเนี่ยนะครับแล้วก็ไปให้ดูตามจุดต่างๆว่า ถ้ามันมีการขีดการเขียนอะไรแบบนี้ตัวนี้จะช่วยได้มากน้อยขนาดไหนเนาะจะได้เห็นภาพนะครับไปหลายๆที่เลย ได้ จุดแรกเลยอันนี้คือ ดินสอนะครับดินสอที่เขียนตามตู้ทีวีนะครับตู้วางทีวีชั้นวางทีวีเนาะ เนี่ยคือเอาผ้าลบอะไรก็ออกยากนะ ถ้าเป็นฟองน้ำมหัศจรรย์เนี่ยนะครับ โต๊ะมันกลับมาขาวได้เหมือนเดิมอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือดินสอนะ เห็นไหม เนี่ยอันนี้ลูก2 ขวบเขียนตรงนี้ก็ด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้ทั้งแถบนะฮะ ดินสอนี่ส่วนใหญ่ก็ออกหมดนะครับมันจะทิ้งคราบดำๆไว้เดี๋ยวเราก็เอาผ้าเอาอะไรมาเช็ดออก ได้นะ หลักๆคือต้องเช็ดไอ้ นี่ก่อนนะครับที่เป็นดินสอนี่นะ แล้วก็ เอากระดาษเปียกเช็ดอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ โอเคละ อันนี้บ้านผมเนี่ยมันจะเป็นกำแพงประเภท สีทากำแพงที่สามารถลบได้นะครับแต่ว่าบางอย่างผ้าที่ชุบน้ำมันไม่สามารถลบได้นะบางอย่างที่เป็นปากกาเมจิกเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองดูแล้วมันลบไม่ค่อยออกนะครับก็เลยแบบว่าอันนี้เป็นทดลองเหตุการณ์ว่าลูกไปเขียนเล่นเนาะ กอไก่ขอไข่อะไรอย่างเงี้ยนะสมมุตินะไปเขียนกำแพงโรงแรมไว้นะครับ ถ้าเรามีตัวนี้ติดรถไปด้วยก็ค่อยๆลบอะครับ มันอาจ จะด่างบ้างแต่ว่ามันก็ยังจางๆไปเนาะ เนี่ยนะครับสีมันก็จะติดออกมาอย่างนี้เลย ก็พอช่วยได้บ้างนะครับ อันนี้เป็นรถที่ใช้ที่บ้านนะครับถ้าเป็นรอย ถึงขนาด นะครับพลาสติกอะไรเงี้ยอันนี้คือเช็ดไม่ออกแน่นอนแต่ถ้าเป็นรอยแบบขูดๆอะไรเงี้ยไปขูดกิ่งไม้หรือโดนอะไรขูดมาเงี้ยอันนี้คือช่วยได้อยู่ เนี่ยครับเห็นปะ ออกนะครับ อันนี้ไฟหน้าเนาะไปโดนรถสีฟ้าเบียดมาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวจะลองอันนี้ขัดดู เห็นไหม ขนาดรถเบียดยังออกนะครับ เนี่ย อ่ะวันดีคืนดีนะครับลูกๆรักเรามากมาเขียนรถเล่นหนูรักพ่ออะไรก็ตามนะสมมุตินะ หนูรักพ่ออย่างนี้เนาะ หลายคนโกรธนะครับคือรักลูกมากมีคนมาเขียนอะไรเงี้ยแล้วก็ลบ น้ำอาจจะไม่ออกด้วยซ้ำนะครับแต่ให้ลองอันนี้ก่อนนะครับลองขัดดูนะครับ แรกๆอาจจะ ยากนิดนึงนะครับแต่ก็ให้ย้ำๆเนาะย้ำๆตรงที่เขียนนะ เรียบร้อย ทดลองให้ดูแล้วนะครับฟองน้ำนาโนฟองน้ำมหัศจรรย์นะครับมันก็ไม่ได้มหัศจรรย์อะไรขนาดนั้นนะฮะต้องเผื่อใจไว้ด้วยบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลาขัดแต่ผมอยากให้แบบมีติดบ้านติดรถไว้นะครับและไม่ต้องถามที่ผมนะที่ผมไม่มีขายนะ <laughs> แต่เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เผื่อเจอลิงก์ที่แบบว่าไปซื้อได้ราคาไม่ได้แพงหรอกครับนี่น่าจะหลักสิบ นะครับ10 กว่าบาท20 30อะไรเดี๋ยวลองไปดูนะฮะก็เผื่อไว้ใช้ในยามฉุกเฉินแล้วกันนะครับโอกาสในการที่เด็กจะไปเขียนเล่นอะไรมันคงไม่ได้มีบ่อยขนาดนั้นหรอกนะครับเผื่อไว้เป็นตัวช่วยเนาะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวถ้าผมมีทริคดีๆเกี่ยวกับงานบ้านอะไรเงี้ยก็จะเอามาบอกกล่าวเผื่อเป็นประโยชน์กับคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับเรื่องราวของการรีวิวอุปกรณ์ของใช้ภายในบ้านก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ